ผู้ที่กำลังฟังเรื่องราวนี้ หยุดสักครู่ ฟังให้ดี ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายในชีวิตคุณ คุณจะทำอะไร คุณจะนั่งเลื่อนหน้าจอต่อไปดูวิดีโอแล้ววิดีโอเล่ารูปแล้วรูปเล่า หรือคุณจะลุกขึ้น และทำสิ่งที่คุณรู้อยู่แก่ใจมาตลอดว่าคุณต้องทำ เวลาไม่เคยรอใคร ทุกวินาทีที่ผ่านไปคือชีวิตคุณที่หายไป และคุณจะไม่มีวันเอากลับคืนมาได้ คนที่ขยันพวกเขาไม่รอให้มีแรงบันดาลใจ พวกเขาไม่รอเวลาที่สมบูรณ์แบบ พวกเขาเริ่ม เริ่มทันที ทำทีละนิดทีละน้อย และวันหนึ่งพวกเขาก็ยืนอยู่บนยอดเขา คนที่ขี้เกียจพวกเขารอ รอจนหมดวันนี้แล้วก็รอถึงพรุ่งนี้ แล้วก็รอจนกระทั่งสายเกินไป และเมื่อหันกลับมามองก็ไม่มีอะไรเหลือนอกจากความเสียใจ จงถามตัวเองว่า วันนี้คุณทำอะไรเพื่อก้าวเข้าใกล้ความฝันของคุณมากขึ้นแล้วหรือยัง ถ้าคำตอบคือ ไม่ นั่นหมายความว่าคุณกำลังถอยออกมา ทุกวัน ทีละนิด ไม่ก้าวไปข้างหน้าก็คือกำลังถอยหลัง คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งชีวิตในทันที เพียงแค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เขียนหนึ่งบรรทัด ทำหนึ่งการกระทำ สำเร็จหนึ่งก้าว แล้วก้าวต่อไปอีกก้าว อย่าปล่อยให้พรุ่งนี้กลายเป็นข้ออ้าง อย่าปล่อยให้ยังไม่พร้อมกลายเป็นคุกขังชีวิตคุณ อย่าให้วันหนึ่งคุณนั่งอยู่ตรงนั้น ผมหงอกมือสั่นหันกลับไปมองแล้วพูดว่า รุ่งนี้ฉันเริ่มตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็ดี ลุกขึ้น ทำเลย เดี๋ยวนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้ไม่ใช่อีกเดี๋ยวแต่คือตอนนี้ และวันหนึ่งเมื่อคุณหันกลับไปมอง คุณจะยิ้มแล้วพูดว่า โชคดีจริงๆ ที่วันนั้นฉันไม่เลือกความขี้เกียจ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องของเรา ในชีวิตของเรามีศัตรูเงียบๆที่ไม่ส่งเสียงดัง ไม่ทำลายทันทีแต่ค่อยๆขโมยเวลาโอกาส และอนาคตไปอย่างช้าๆศัตรูนั้น ก็คือความเกียจคร้าน หลายคนใฝ่ฝันอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้น แต่กลับนั่งรอปาฏิหาริย์พวกเขาผัดวันประกันพรุ่งบอกกับตัวเองว่า วันนี้พักก่อนพรุ่งนี้ค่อยทำ แล้ววันพรุ่งนี้ก็ผัดออกไปอีกเดือนแล้วเดือนเล่าผลลัพธ์ก็ยังเป็นศูนย์ กว่า 2,500 ปีก่อนพระพุทธเจ้าได้มองเห็นสิ่งนี้อย่างชัดเจน พระองค์ตรัสว่า ผู้ที่มีชีวิตอย่างเกียจคร้านปล่อยปละละเลยแม้ยังหายใจก็เปรียบเหมือนตายแล้ว เพื่อให้เข้าใจชัดขึ้นวันนี้ขอนำเรื่องราวระหว่างพระพุทธเจ้ากับชายหนุ่มชื่ออานันท์ ซึ่งเพิ่งอุปสมบทไม่นานแต่ยังมีนิสัยชอบผัดผ่อนงานมาเล่าให้ทุกท่านฟัง หลังการแสดงธรรมในวันนั้นผู้คนต่างทยอยกลับบ้านเหลือเพียงอานันท์ ที่เดินเข้ามากราบพระพุทธเจ้าแล้วกล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์เห็นคนรอบตัวมักผัดวันประกันพรุ่งพวกเขาบอกว่าวันนี้เหนื่อยพรุ่งนี้ค่อยทำแม้แต่ข้าพระองค์เองก็เป็นเช่นนั้นหลายครั้งรู้ว่า ต้องทำแต่กลับนั่งเล่นปล่อยให้งานกองพะเนินเรื่องนี้อันตรายจริงหรือไม่ พระพุทธเจ้ามองอานันท์ด้วยรอยยิ้มอันอ่อนโยนแล้วตรัสว่า อานันท์เอ๋ยผู้เกียจคร้านก็เหมือนคนกระหายน้ำแต่กลับนั่งรอฝนตกพวกเขามองเวลาไหลผ่านปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไปความเกียจคร้านไม่เพียงพรากงานในวันนี้แต่ยังทำลายอนาคตด้วย อานันท์ประนมมือแล้วถามว่า แต่บางครั้งข้าพระองค์คิดว่าการพักผ่อนก็จำเป็นแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่า นั่นคือการพักผ่อนหรือความเกียจคร้าน พระองค์ตรัสว่าการพักผ่อนเพื่อฟื้นฟูกำลังเหมือนการลับมีดให้คมขึ้นนั่นคือปัญญาแต่ความเกียจคร้านคือการวางมีดทิ้งจนเป็นสนิมนั่นคือโมหะคนมีปัญญาพักเพื่อทำงานให้ดีขึ้นคนหลงพักเพื่อหนีงาน อานันท์ถามต่อว่า แล้วคนที่ขยันหมั่นเพียรจะได้อะไร พระองค์ตรัสว่า ผู้เพียรพยายามแม้ทำเรื่องเล็กก็จะสำเร็จเรื่องใหญ่ดังหยดน้ำที่ตกต่อเนื่อง จนเจาะหินได้ผู้ขยันทำทีละน้อยทุกวันจะบรรลุผลอันยั่งยืนได้รับความไว้วางใจและความเคารพจากผู้อื่น และในใจเต็มไปด้วยความสุขที่ไม่ปล่อยให้ชีวิตสูญเปล่า อานันท์ถามอีกว่า ถ้าคนคนหนึ่งเคยชินกับความเกียจคร้านแล้วจะเปลี่ยนได้อย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสว่า เริ่มจากสิ่งเล็กที่สุดตั้งเป้าว่าทุกวันต้องทำหนึ่งสิ่งให้สำเร็จก่อนพักผ่อนจงจำไว้ว่าเวลาที่ผ่านไปแล้วไม่อาจย้อนกลับแต่ละวันคือก้อนอิฐหากปล่อยผ่านกำแพงแห่งชีวิตเจ้าจะไม่สมบูรณ์ อานันท์ก้มกราบแล้วกล่าวว่า ข้าพระองค์เข้าใจแล้วจากนี้จะเพียรพยายามไม่ปล่อยให้ความเกียจคร้านครอบงำ พระพุทธเจ้าตรัสท้ายว่า คนขยันเหมือนคนหว่านเมล็ดทุกวันถึงเวลาเก็บเกี่ยว ก็ได้ผลมากมายคนเกียจคร้านเหมือนไม่เคยหว่านถึงเวลาก็ว่างเปล่า จงใช้ชีวิตเหมือนวันนี้เป็นวันสุดท้าย ในการทำสิ่งดีงาม จากเรื่องนี้เราได้เรียนรู้ว่า ความเกียจคร้านไม่ใช่แค่การพักผ่อน แต่คือการผัดผ่อนซ้ำๆที่ฆ่าโอกาสและทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความเสียใจ ความเพียรวันละน้อยนำไปสู่ความสำเร็จยิ่งใหญ่ การพักผ่อนที่ถูกต้องทำให้เราแข็งแรงขึ้น แต่ความเกียจคร้านทำให้เราอ่อนแอลง ความสำเร็จไม่ได้มาจากโชคแต่เกิดจากความขยันและความสม่ำเสมอ หากวันนี้คุณยังผัดผ่อนสิ่งใดอยู่ จงเริ่มทำทันที เพราะเวลาไม่เคยรอใครและอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า วันพรุ่งนี้ บางครั้งอาจไม่มีวันมาถึง